098 ครับผม เดี๋ยวจะติดตามตามคลิปอีกนะครับเด้อ ยังไม่เคยบอกใครจะเคยบอกเทปเดียวนี่แหละครับ 098 นะครับเด้อ กลับเอาเด้อ กลับเอา ถ้าจะวิ่งให้วิ่ง 9 กับ 0 นะครับ แน่นอนครับ
เอา เลขเสี่ยจวนคำนวณแล้ว เลขนอนเอาแล้วว่า มา 9 กับมา 0 ค่ะ จับให้สามตัว 098 นะคะ 098 หอปู่ชีปะขาวเลขที่ 998 ค่ะ 098 เสี่ยจวนให้วัดลบกับปู่หน่อยนึงเนาะค่ะ 098 หอปู่ 970 อันนี้ 980 นะคะ กับสามตัว 970 980 นะคะ 098 ว่าซั่นเสี่ยจวนว่านะคะ อ้าว ย่างรอบเลยเด้อค่ะเด้อ มาแห่ต้นผ้าป่านำกันเข้ามาได้